วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
การที่พลอากาศเอกสุกำพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาบอกว่าคนที่คัดค้านการอนุญาตให้สหรัฐมาใช้สนามบินอู่ตะเภานั้นเป็นพวกที่ไม่รักชาติก็ดูจะเกินไปแหละครับเพราะในแง่ของรัฐบาลนั้นข้อเท็จจริงที่ต้องการให้สหรัฐเข้ามาใช้สนามบินอู่ตะเภาควรอย่างยิ่งครับที่จะต้องประกาศและก็บอกให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศได้รับทราบว่าประโยชน์ที่จะได้นะคืออะไรหรือว่าข้อเท็จจริงแล้วเป็นการแลกเปลี่ยนที่จะให้ทักษิณชินวัตรเข้าประเทศสหรัฐกันแน่แจกแจงง่ายครับประโยชน์1 2 3 4 5ทำให้เปิดเผยเถอะครับรัฐบาลเป็นเพียงแค่ตัวแทนของประชาชนไม่ใช่เจ้าของประเทศสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน